กว่านะครับนะ เริ่มเลยก็หน้าที่ 11 นะครับก็คือ เป็นคำศัพท์นะครับ Local นะครับ LOCAL local แปลว่าท้องถิ่นแปลว่าชนบท basics นะครับแปลว่าพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานหรือ หลักการดำรงชีพพื้นฐานนะครับในเนื้อเรื่อง expensive นะครับเป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าราคาแพงหรือมีราคาแพง Look for นะครับ เป็น phrasal verb นะครับเป็นกริยาวลีแปลว่า มองหานะครับ Special offer นะครับ เป็นข้อเสนอใน เรื่องต่างๆนะครับโดยเฉพาะในการค้าขายหรือในการบริการนะครับ Special offer ก็มีข้อเสนอให้พิเศษหรือว่านำเสนอเป็นพิเศษ Eco friendly นะครับ แปลว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนะ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม อินเทอร์เน็ตก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ อ๋อนี่คำแปลอยู่ตรงนี้นะครับนะ ดังนั้นมาดูในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเขาบอกว่า ให้ read the dialogue aloud in pairs ของม.4 นี่คุณครูไม่เน้นคำแปลให้นะครับนะเพราะว่านักเรียนชั้นม.4 นี่ส่วนมากจะแปลออก นะครับ หรือถ้าแปลไม่ออกก็ฟังที่คุณครูอภินันท์แปลให้นะครับแล้วก็ จำนะครับนะว่าคำไหนแปลว่าอะไรนะครับ read the dialogues นะครับ the dialogue นะครับให้อ่านบทสนทนา aloud นะครับอ่านดังๆ in pairs ก็คือจับกลุ่มเป็นคู่นะครับนะอ่านเป็นคู่ ไม่ใช่จับกลุ่มนะครับในที่นี้คือเป็นคู่จับคู่กัน then แล้ว use the price label นะครับก็คือให้ใช้ป้ายราคา and the shopping list นะครับก็รายการที่จะไปซื้อสินค้า below ด้านล่างนี้ to act out เพื่อนำไปแสดงนะครับนะ แสดงในที่นี้คือแสดงการสนทนานั่นเอง similar dialogue เหมือนกับตัวอย่างที่บทสนทนาที่ได้ให้ไว้ ตัวอย่างบทสนทนาก็คือ I'd like two cartons of milk please A นะครับบอกว่าฉันอยากจะได้นมสักสองกระป๋อง นมเนี่ยเขาเรียกเป็น carton นะครับ carton of milk please นะครับ A พูดอย่างนั้น B ก็เลยว่า here you are anything else here you are นะครับนักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมนะครับผม แปลว่านี่ครับนม here แปลว่าที่นี่นะครับ you แปลว่าคุณ are แปลเป็นอยู่คือแต่ หมายถึงว่านี่ครับสินค้านั้นๆที่เขาสั่งหรือนี่ครับเงินทอนนี่ค่ะเงินทอนนะครับนะ Here you are. Anything else? Anything else หมายถึงว่าแล้วต้องการซื้ออะไรเพิ่มอีกไหมครับ อีกไหมคะ A ก็เลยว่า no thanks นะครับ ไม่ซื้ออะไรอีกแล้วนะครับนะ ถ้า yes ก็ yes please นะครับ How much are they? They นะครับนะคุณครูเน้นเสมอว่าใช้ได้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของนะครับ How much are they คือทั้งหมดที่ซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่ พนักงานขายก็จะบอกจำนวนเงินไปเลยนะครับ ก็คือ they are เท่าไหร่ก็ตอบไป นำบทสนทนาเนี่ยนะครับมา คุยกันโดยการดูตามราคาสินค้านะครับนะ olive oil นะครับนะอันนี้คือ olive oil olive oil 1 bottle นะครับ1ขวดราคา 2 ปอนด์ อันนี้เป็น carton of milk นะครับนมนะครับ1กล่อง 1.40 ปอนด์อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับ อันนี้เป็นชีสนะครับผม อันนี้เป็น ซูเป็น flour นะครับ เป็นแป้งทำขนม อันนี้คือ bread นะครับนะขนมปังนะครับ ตามภาพนะครับตามราคานี้แล้วก็มาสับเปลี่ยน หัวข้อในการสนทนาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นตัวอย่างการสนทนาก็คือว่านะครับนะ ตัวอย่างที่หนึ่งคือคุยเรื่องสปาเกตตี้นะครับ หนึ่งนะครับก็คือ I'd like four packets of spaghetti นะครับ ก็คือฉันอยากที่จะซื้อสปาเกตตี้สัก4ห่อนะครับนะ packet ใช้คำว่า packet ในหน้านี้นะครับเขาจะเน้นเรื่องการใช้ หีบห่อนะครับของสินค้าผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับสปาเกตตี้ใช้คำว่า packets นะครับ B ซึ่งแสดง บทสนทนาเป็นผู้ขายนะก็บอกว่า here you are นะครับนี่ครับสปาเกตตี้นี่ค่ะสปาเกตตี้ Anything else? ต้องการซื้ออะไรเพิ่มอีกไหมครับอีกไหมคะ คนที่แสดงเป็นลูกค้าก็บอก no thanks นะครับไม่แล้วล่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ How much are they? ทั้งหมดนั้นราคาเท่าไหร่ Dear นะครับ ทั้งหมดราคาเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปนะครับ ตามตัวอย่าง เช่นมาดูเรื่องซื้อแป้งนะครับเราซื้อแป้งก็ I'd like I'd ย่อมาจาก I would นะครับนะ I would like a bag of flour.
A bag of flour นะครับก็คือแป้งนะครับนะหนึ่งถุง please ใส่ please เข้าไปเป็นคำสุภาพนะครับ อย่าลืมนะครับนะท่านผู้ชมหรือว่านักเรียนนะครับนะ I would like นะครับเป็นคำพูดที่สุภาพนะครับ อย่าใช้ I want นะครับนะ want นะครับ want เป็นคำพูดที่ไม่สุภาพนะครับนะ อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรต้อง I would like นะครับนะเป็นคำพูดที่สุภาพ ตบท้ายด้วยคำว่า please นะครับ เช่นเดิมนะครับ here you are นี่ครับ แป้งหนึ่งถุง How anything else ต้องการซื้ออะไรเพิ่มอีกไหม No thanks. How much is it? How much is it นะครับนะ is it นะครับ เพราะถุงเดียว It is เท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป เช่นเคยนะครับ ถ้าจะซื้อขนมปังก็ต้องใช้ loaf นะครับ of bread นะครับ two loaves นะครับ lof เปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับนะสองก้อนนะครับนะขนมปังสองก้อน Here you are. Anything else? เหมือนเดิมนะครับ ส่วนชีสนะครับผมในที่นี่นะครับเขาสั่งเป็นกิโลนะครับ half a kilo นี่ไม่ได้แปลว่ากิโลครึ่งนะครับนะแต่แปลว่าครึ่งกิโลนะครับนักเรียน ครึ่งกิโลนะครับ โอเคนะครับ ส่วนน้ำมันมะกอกนะครับนะ olive oil ก็ใช้เป็น a bottle นะครับ ขวดนะครับนะ a bottle of oil olive oil นะครับ โอเคจบนะครับนะตามภาพตามตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูลบแท็กโอเคครับมาต่อกันนะครับผมในเนื้อเรื่องนะครับนะมีเนื้อเรื่องมี message ให้อ่านแล้วก็แปลแล้วก็มาตอบคำถามกันนะครับ นั่นก็คือ message ว่า there are five of us in my family นะครับ there นะครับแปลว่ามีนะครับนะแปลด้วยกันนะครับ อย่าแปลแยกถ้าแปลแยก there แปลว่าที่นั่นนะครับ are แปลว่าเป็นอยู่คือ There are five of us แปลว่ามีอยู่ 5 คนของพวกเรานะครับนะ In my family ในครอบครัวของฉัน แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือในครอบครัวของฉันมีสมาชิกอยู่ 5 ท่าน 5 คน So ดังนั้นนะครับ we go to the supermarket พวกเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปตลาด twice a month twice a month ก็แปลว่าเดือนละ2ครั้งนะครับ Sometimes นะครับในบางครั้งนั้น Mom goes to the local greengrocers to buy fruit บางครั้งนั้นคุณแม่นะครับ ท่านจะไปร้านของชำนะครับ ที่อยู่ในแถบท้องถิ่นคืออยู่แถบข้างๆบ้านนะครับ เขาเรียกว่า local grocers นะครับ ไปร้านขายของชำเพื่อที่จะซื้อผลไม้นะครับนะผลไม้นี่เป็นคำนามที่พิเศษนะครับนะท่านผู้ชมคือสามารถเติม s ก็ได้ไม่เติม s ก็ได้ นั่นหมายความว่านะครับ มันเป็นได้ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้นะครับนะคำว่าผลไม้นี่นะครับนะ Fruits นะครับ It fresh and cheap นะครับที่ไปซื้อที่ร้านแถวแถบแถบข้างบ้านนะครับ เพราะว่ามันสดนะครับนะ fresh and cheap นะครับและราคาถูก We buy the basics นะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าในเนื้อเรื่องก็ได้บอก ไปแล้วนะครับคำว่า basic ก็คือ ความต้องการพื้นฐาน ความต้องการพื้นฐานในที่นี้ก็คืออาหารพื้นฐานนะครับ ก็คือมีน้ำปลา มี ข้าวสาร มีแป้ง มีขนมปัง ถ้าเป็นชาวต่างชาติกันนะครับ ก็มีแป้ง มีขนมปัง ถ้าคนไทยเราก็มีข้าวสารน้ำปลา ปลากระป๋องมาม่าอะไรก็ว่าไปนะครับนะ อันนั้นคืออาหารพื้นฐาน Such as นะครับ bread เช่นขนมปังนะครับ milk นมนะครับ egg นะครับ eggs นะครับไข่ rice ข้าวและพาสต้านะครับนะนี่คืออาหารของฝรั่งเขานะครับ ครูนันเองไม่ค่อยรู้จักนะครับนะพาสต้าคืออะไร <laughs> We don't buy much meat นะครับแต่เราจะไม่ซื้อเนื้อเยอะนะครับนะ meat นะครับถือว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ต้องใช้ much นะครับนักเรียนอย่าใช้ more นะครับนะ ถ้าใช้ more นี่ผิดทันทีนะครับ โอ้วันนี้มีคนกดถูกใจให้ตั้ง 400 กว่าหัวใจโอ้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ขอขอบคุณมากเลยครับผม ปกติแล้วมีคนกดหัวใจให้แค่สัก 2-3 ดวงแค่นั้นเอง สุดยอดเลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ลองติดตามชมการไลฟ์สดของกระผมนะครับนะเผื่อว่านะครับนะมีสาระมีประโยชน์ก็สามารถที่จะกด Subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะ ขอขอบคุณมากๆเลยครับผม เขาบอกว่านะครับ we don't buy meat much meat นะครับที่ไม่ซื้อเนื้อเยอะเนี่ยเหตุผลเดียวนะครับ because it's expensive เพราะว่าเนื้อนี่ราคาแพงเหลือเกินนะครับนะ We don't buy any soft drink. Soft drink นะครับนะไม่ได้แปลว่าเครื่องดื่มอ่อนๆนะครับนะแต่ในที่นี้หมายถึงว่า น้ำอัดลมนะครับนะน้ำอัดลมนี่ใช้ได้หลายอย่างนะครับในภาษาอังกฤษ fizzy drink ก็ได้นะครับนะ Either นะครับก็คือไม่ซื้อทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งน้ำอัดลมนะครับ ความหมายของคำว่า either. We only drink water นะครับ เราดื่มน้ำเปล่านะครับนะคำว่า drink water นะที่นี่นะครับนะไม่นิยมดื่มน้ำอัดลมนะครับนะนิยมดื่มน้ำเปล่า Moms look for things นะครับ ส่วนคุณแม่นั้นก็จะมองหา things นะครับ สิ่งต่างๆ เติม s นะครับ That ซึ่งนะครับ that ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น relative pronoun นะครับ ขยายคำที่อยู่ข้างหน้าของมัน อย่าไปแปลว่านั่น หรืออย่าไปแปลว่าว่านะครับนะแปลว่าซึ่ง Our special offer นะครับ ซึ่ง our special offer แปลว่านะครับนำเสนอในราคาพิเศษนั่นก็คือลดราคานะครับ พูดง่ายๆเป็นภาษา ที่เข้าใจง่ายก็คือลดราคานั่นเองนะครับ She ในที่นี้ก็คือคุณแม่นะครับนะท่าน doesn't buy many cleaning products นะครับ คุณแม่ doesn't buy นะครับผม buy เป็นคำกริยานะครับ เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธ มีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วยนะครับ นักเรียน อย่าเอา verb to be มาช่วยนะครับนะผิดทันที เรียนกับครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผม ตามสโลแกนของกระผมนะครับ ที่ตั้งขึ้นมา Many cleaning products ก็คือผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดนะครับนะคุณแม่ท่านไม่ได้ซื้อเยอะมากมายนะครับนะ Just one or two นะครับ จะซื้อเพียงละชิ้น 2 ชิ้นเอง She says they aren't eco-friendly นะครับ คุณแม่ท่านกล่าวว่านะครับนะ she says นะครับ ท่านกล่าวว่า they ในที่นี้ก็คือผลิตภัณฑ์ ในการทำความสะอาดนะครับนะ they aren't eco-friendly นะครับ มันไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนะ นะครับ We buy clothes and shoes at the shops near our house. เราจะซื้อเสื้อผ้านะครับ และก็รองเท้านะครับ ซื้อที่ร้านที่อยู่ใกล้บ้านของพวกเรานะครับนะ Dad คุณพ่อนั้น sometimes นะครับ บางครั้งนั้น buy things on the internet ซื้อนะครับสิ่งต่างๆทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้สะดวกมากเลยนะครับนะ เขาจะนิยมซื้อกันทางอินเทอร์เน็ต เอาเป็นว่านะครับคุณครูแปลให้ด้วยนะครับนะสำหรับ message นี้นะครับนะหรือสำหรับ text บทความนี้นะครับ นี่คือคำแปล แต่บางบทความไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับนะแปลกันสดๆเลย ทีนี้มาดูหัวข้อที่ 5A นะครับก็บอกว่าให้ read John's text นะครับให้อ่านบทความของจอห์นหรือว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับจอห์น and complete the table นะครับ แล้วก็ทำตารางนี้ให้สมบูรณ์ Tell the class แล้วก็นำไปอ่านให้เพื่อนฟังหน้าห้องเรียน คุณครูแปลให้อย่างนี้นะครับนะแล้วแต่ว่าไม่ได้เขียนคำแปลให้เลย แปลกันสดๆ เรียนกับครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับนะจับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถม แต่นักเรียนชั้นมัธยมปลายนี่คุณครู ตอนนี้ไม่ได้เขียนคำแปลนะครับนะบางเรื่อง ทำตารางให้สมบูรณ์นะครับ นั่นก็คือ member in families นะครับนะสมาชิกในครอบครัวนั้นของโจรนั้นมีอยู่ 5 คนนะครับนะ Shopping places นะครับสถานที่ที่จะไปซื้อของก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตใน local green grocers นะครับก็คือในร้านขายของชำแถบแถบบ้านนะครับแถบแถบท้องถิ่น Shops near home นะครับก็คือร้านที่ใกล้ๆบ้านนะครับ และก็ทางอินเทอร์เน็ตนะครับนะสรุปจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับนะเนื้อเรื่องเมื่อกี้เป็นเนื้อเรื่องของจอห์นนะครับ จอห์นเป็นคนเขียนไว้ Things they buy นะครับ สิ่งต่างๆที่พวกเขาซื้อมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้นะครับนะในเนื้อเรื่องก็คือซื้อผลไม้ครับ fruits นะครับ ซื้อ bread ซื้อขนมปังนะครับ ซื้อ milk นะครับ ซื้อนมนะครับ ซื้อ eggs นะครับ ซื้อไข่ ซื้อ rice ข้าวนะครับ พาสต้านะครับ เป็นแป้งชนิดหนึ่งนะครับนะ เป็นอาหารของฝรั่งเขา A little meat นะครับ ซื้อเนื้อนิดหน่อย เพราะราคาแพงนะครับ A few cleaning products นะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดบ้างนิดหน่อย Clothes นะครับ เสื้อผ้า Shoes นะครับ รองเท้า ส่วน how often นะครับ หมายถึงว่าซื้อบ่อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ความหมายก็คือซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น twice a month เดือนละ2ครั้งนะครับ ส่วนซื้อที่ local green grocer นะครับ ซื้อที่ร้านขายของชำแถบท้องถิ่นนั้น sometimes ไปซื้อบางครั้งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ sometimes นี่คือตารางที่บ่งลงรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากเนื้อเรื่องที่ได้เรียนมาเมื่อกี้ ไปต่อเลยนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับผม เปลี่ยนปากกาให้ใหญ่กว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะต่อเลยครับ นั่นก็คือให้ complete นะครับ ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ the table นะครับ ตารางข้างล่างนี้อีกทีหนึ่ง about เกี่ยวกับ your family shopping habit เกี่ยวกับอุปนิสัยนะครับในการซื้อสินค้าของครอบครัวของนักเรียนนะครับนะ ให้ write a short text นะครับ คล้ายกับเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ use the text in 5A ในตัวอย่างนะครับนะที่ 5 as a model เป็นแบบเหมือนเมื่อกี้นะครับนะของจอห์นก็มาสรุปเกี่ยวกับตัวนักเรียน เช่น ตัวนักเรียนนะครับนะมีสมาชิกในครอบครัวกี่คน สมมติว่า 4 คนก็ใส่เข้าไป 4 คน 3 คนก็ใส่ 3 คน Shopping places นะครับสถานที่ที่จะไปซื้อของนะครับนะอาจจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็น fish mongers นะครับ fish monger นี่ก็คือร้านขายสินค้าประมงนะครับ หรือว่าขายปลานะครับนะ Shopping center นะครับไปศูนย์การค้า Things they buy นะครับ สิ่งที่พวกเขาซื้อนะครับ คือสมาชิกในครอบครัวซื้อนะครับ ก็ซื้อ fruit ผลไม้ซื้อ vegetables ซื้อผัก ซื้อ dairy products นะครับ คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมนะครับนะ dairy นะครับ dairy ถ้า daily นั้นรายวันนี่ dairy รอเรือ เกี่ยวกับนม meat นะครับ เนื้อ fish ปลานะครับ cleaning products ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดนะครับ books หนังสือ magazine ก็วารสาร clothes นะครับ เสื้อผ้า shoes รองเท้า How often นะครับ ไปบ่อยแค่ไหนไปซูเปอร์มาร์เก็ตไป fishmongers นะครับ once a week อาทิตย์ละครั้ง ไป shopping center once a month เดือนละครั้งเป็นต้นนะครับนะ นี่คือคุณครูแปลให้สดๆ เอ๊แมงวันแมงวี คุณครูไปเร็วเลยนะครับ เป็นว่าจบที่หน้า 41 ไปต่อหน้า
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.